กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อยแซ่บนัวจ้า มาพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาเล่า มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องที่เนาะ สิ่งที่ควรรู้ก่อนไปเที่ยวประเทศลาวเนาะ มาพี่น้อง สิ่งที่ควรรู้ก่อนไปเที่ยวประเทศลาว บ่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะหยิบยื่นมาเล่าสู่ฟังจักประมาณห้าหกข้อเนาะพี่น้อง เก็บมาเว้าสู่ฟังประมาณห้าหกข้อเนาะ อาจจะบ่ได้เรียงตามลำดับเนาะพี่น้องเนาะ ผิดถูกจั่งใดก็ฟังไปพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเนาะ มีหยังแน่เนาะ ข้อที่ 1 เลย ก่อนที่จะเข้าไปในลาวเนี่ย จะต้องเปลี่ยนซิมการ์ดก่อนเนาะพี่น้อง เพื่อจะได้สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานี่ เบิ่งข้อมูลสถานที่การท่องเที่ยวเนาะ ถ้าเข้าไปในลาวแล้ว ถ้าเป็นซิมการ์ดไทยอ่ะ จะไม่สามารถติดต่อได้เนาะ อาจจะติดต่อได้ประมาณแถวๆ อยู่ริมโขงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่ริมโขงอ่ะ ก็จะมีสัญญาณคลื่นของฝั่งไทยเนาะ แต่ถ้าเข้าไปในเมืองแล้วน่าจะไม่มีสัญญาณของฝั่งไทยนะคะ ต้องเปลี่ยนซิมการ์ดก่อนเนาะ ซิมการ์ดของเฮาก็จะมีอยู่ประมาณสองสามค่ายที่เป็นดังๆ เนาะ ยูนิเทล ลาวโทรคมเนาะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งสาวน้อยจำบ่ได้ ขอโทษหลายๆ พี่น้องเนาะ มาข้อ 2 เนาะ ถ้าจะเข้าไปลาวต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเนาะ หนึ่งเลยก็คือมีพาสปอร์ตเพียงเล่มเดียวพี่น้องก็สามารถเข้าไปในลาวได้แล้วเนาะ ถ้าคนที่ไม่มีพาสปอร์ตก็จะเป็นบัตรประจำตัวหรือบัตรประชาชนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเป็นพาสปอร์ตอะจะอยู่ได้ประมาณ 30 วันเนาะ ถ้าเป็นบัตรประชาชน จะอยู่ได้ไม่เกิน 3 วัน และจะเที่ยวได้เฉพาะในแขวงเวียงจันทน์ ไม่สามารถไปต่างแขวงได้เนาะพี่น้อง และสาม การที่จะเอารถข้ามไปฝั่งลาวเนาะ เป็นรถส่วนตัวที่จะขับข้ามไปฝั่งลาว <laughs> ผมชี้ฟู <laughs> ขอโทษเนาะ ถ้าจะเอารถส่วนตัวข้ามไปฝั่งลาว จะต้องเป็นรถที่ไม่ติดจำนองเนาะ ไม่ใช่รถที่กำลังผ่อนอยู่ แต่เป็นรถที่ผ่อนเสร็จแล้ว หรือเป็นรถที่ซื้อด้วยเงินสดเนาะ แล้วก็ต้องเป็นเล่ม เอาเล่มของแท้อะพี่น้อง เป็นเล่มของแท้นะคะ เล่มของแท้ของรถ เป็นบัตรประชาชนเนาะ แล้วก็ใบขับขี่สากลนี่เนาะ ที่สามารถดำเนินการได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามีเอกสารครบก็จะไม่โดนปรับเนาะ สี่ คนที่ไม่ได้เอารถไปเอง หรือว่าแค่ไปเที่ยวแบบไม่ได้เอารถไปเอง ก็สามารถเอิ้นรถแท็กซี่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้อยู่ลาวก็มีรถให้บริการ 24 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ห้าก็คือ แลกเงิน ต้องแลกเงินบาทให้เป็นเงินกีบเสียก่อนเนาะ เป็นหยังต้องแลกเงินบาทให้เป็นเงินกีบเสียก่อน ถ้าไป 10,000 อาจจะเสียค่าส่วนต่างอะประมาณ 2-3,000 บาทพี่น้องเนาะ แล้วถ้าถามว่าทำไมที่ร้านค้าลาวก็รับเป็นเงินบาทเหมือนกัน ทำไมจะต้องแลก ที่ต้องแลกเพราะว่า มันจะมีสินค้าบางประเภทนะพี่น้อง ที่เพิ่นแบบว่าประมาณ 18 19 บาท บ่ฮอด 20 บาทเนี่ย เพิ่นก็จะคิดเป็น 20 บาทไปเลย เพราะว่าอยู่ลาวเขาไม่รับเงินเหรียญเนาะ เขาจะคิดเป็น 20 บาทไปเลยนะคะ ข้อที่ 6 เลยพี่น้อง การที่คนไทยหรือคนต่างชาติจะนอนที่บ้าน เป็นบ้านเป็นเฮือนของคนลาว จะต้องได้แจ้งนายบ้านซะก่อนนะคะ ให้เพิ่นรับรู้เนาะ ว่าเราพักอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าตามกฎหมายลาวแล้วอะ จะบ่สามารถพักบ้านเฮือนของประชาชนได้นะคะ ต้องพักที่โรงแรมเนาะ ในกรณีนี้ก็อาจจะมีช่องว่างอยู่เนาะพี่น้อง จะมีช่องว่างอยู่เนาะ กรณีฉุกเฉินน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องแจ้งนายบ้านไว้ก่อน จะมีประมาณนี้พี่น้อง หยิบยื่นมาเล่าสู่ฟังประมาณห้าหกข้อเนาะ แล้วถามว่าถ้าคนลาวมาฟัก <laughs> ว่าซั่น คนลาว กรณีที่คนลาวมาพักบ้านของคนไทยอะได้ไหม ก็พักได้นะคะ เพราะคนไทยอะเขาไม่ค่อยสนใจกัน ไม่ค่อยสุงสิงกัน ใครจะไปใครก็มาก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเกิดมีการฟ้องร้องขึ้นมาเนาะ ก็อาจจะถูกปรับคือกันนะพี่น้องเนาะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ <laughs> สาวน้อยก็มีประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ห้าหกข้อ ถืกผิด แบบใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องมีอิหยังอยากเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เนาะพี่น้อง เอามาเล่าสู่ฟังนะคะ ประมาณนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ